ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย วิวั
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุตธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง